วันอาทิตย์ที่ หนึ่ง กันยายนนี้ก็จะเป็นการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนะครับ เราจะติดตามบรรยากาศในพื้นที่กับผู้สื่อข่าวนะครับ คุณสุภาพรไทยเจียมอารี ผู้สื่อข่าวสวทราชบุรีตอนนี้อยู่ในสายนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ผู้ดำเนินรายการค่ะ และคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านค่ะ
ครับ ความคึกคักของการเลือกตั้งนายกอบจราชบุรีเที่ยวนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าเข้มข้นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะคึกคักดุเดือดเลยทีเดียวนะคะ สำหรับบรรยากาศของสนามเลือกตั้งนายกอบจราชบุรีในช่วงโค้งสุดท้ายค่ะ ต้องบอกว่าทั้งเข้มข้นแล้วก็คึกคักเป็นอย่างมากนะคะ โดยผู้สมัครนายกอบจของราชบุรีเนี่ยก็มีสองท่านด้วยกันนะคะ ก็ระหว่างเบอร์หนึ่งคือนายชัยรัตน์ศักดิ์อิสระพงศ์นะคะ
ครับ
หรือว่าวุนนะคะ
ครับ
จากพรรคประชาชนค่ะ ก็พรรคนะคะ ก็ได้ยกขุนพลลงพื้นที่มาช่วยกันหาเสียงอย่างต่อเนื่องเลยค่ะในส่วนของเบอร์สองก็คือนายวิวัฒน์นิติกาญจนาหรือว่ากำนันตุ้ยนะคะ ซึ่งเป็นอดีตนายกอบจสมัยที่ผ่านมาก็ลงพื้นที่พบปะประชาชนตามตลาดนัดนะคะ
อา
แล้วก็แหล่งชุมชนต่างๆนะคะ ก็ต่างฝ่ายต่างลงพื้นที่หาเสียงกันอย่างคึกคักเลยค่ะ ซึ่งการเลือกตั้งก็จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ
ครับ
ทีนี้ในส่วนของพื้นที่ค่ะ ท่านประธานกกตเองค่ะ นายอิทธิพรบุญประคองก็ได้ลงพื้นที่มาในส่วนของจังหวัดราชบุรีแล้ว เช่นเดียวกันด้วยตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยนะคะ โดยลงพื้นที่มาตรวจความพร้อม ร่วมสังเกตการการอบรมกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือว่ากปนค่ะ ซึ่งก็มีการอบรมมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก จนถึงเมื่อวานนี้ สามสิบ สิงหาคมนะคะ ก็จะมีจำนวนของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งทั้งสิ้นเนี่ย แปดพันสี่สิบสาม คนค่ะ
ครับ
จากจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หน่วยนะคะ แล้วในวันนี้เองค่ะ ท่านประธานกกต.พร้อมกับคณะค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม แล้วก็สังเกตการจุดส่งมอบวัสดุอุปกรณ์ในการเลือกตั้ง แล้วก็บัตรเลือกตั้งนะคะ ที่หอประชุมวิทยาลัยเทคนิคราชบุรีด้วยค่ะ ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเดินทางมารับวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้งพร้อมกับสำรวจนะคะ ความพร้อมนะคะ
ครับ
ในส่วนของอุปกรณ์ทั้งหมด อย่างเช่นหีบใส่บัตรเลือกตั้ง คูหาบัตรลงคะแนน แล้วก็ป้ายประจำหน่วยค่ะ ทางนี้ทางด้านของท่านประธานกกต.เนี่ยก็ได้ให้กำลังใจแล้วก็ข้อแนะนำในการปฏิบัติงานกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานให้ทำหน้าที่ด้วยความรอบคอบ รัดกุมแล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมายค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็มีความพร้อมเข้าใจในขั้นตอนแล้วก็กระบวนการนะคะ แล้วก็มีความพร้อมค่ะในการดำเนินการเลือกตั้ง
ครับ
นายกอบจ.ในวันอาทิตย์ที่หนึ่งกันยายนนี้ค่ะ
ครับ
ในส่วนของ ทางด้านของท่านกกตเนี่ยก็แจ้งนะคะ ถึงผู้สมัครในเรื่องของการหาเสียงนะคะก็จะหาเสียงได้ในวันนี้จนถึงแค่เวลา สิบแปดนาฬิกาเท่านั้นก็จะต้องงดการหาเสียงแล้วนะคะไปจนถึงในวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
จนจนถึงวันพรุ่งนี้ก็คือวันสิ้นสุดการเลือกตั้ง
อา
แล้วก็ให้งดในส่วนของการ ห้ามขายนะคะจำหน่ายแล้วก็จ่ายแจกหรือว่ามีการจัดเลี้ยงที่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดด้วยตั้งแต่เย็นวันนี้นะคะ
ครับ ครับ
สิบแปดนาฬิกาไปจนถึง
อา
วันพรุ่งนี้เลยนะคะ
อืม ปิดหีบ
ของสิบแปดนาฬิกาเช่นเดียวกันนะคะแล้วที่สำคัญค่ะก็เชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนผู้ที่มีสิทธิ์ออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ด้วยตามระบอบประชาธิปไตยนะคะให้ไปเลือกนายกอบจกันนะคะเข้าคูหารับบัตรหนึ่งใบแล้วก็
อืม ครับ ครับ
กาเบอร์เดียวนะคะได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
ครับ ความตื่นตัวของประชาชนล่ะครับ เราอาจจะสังเกตได้จากเวลาที่ เอ่อ มีการลงพื้นที่ของผู้สมัครใช่ไหมครับ คึกคักไหมครับประชาชนครับ
คึกคักเป็นอย่างมากเลยค่ะโดยเฉพาะ
ครับ
บ้านในส่วนของทีมของพรรคประชาชนนะคะที่บอกแล้วว่ายกขบวนกันลงมานะคะตั้งแต่ในระดับของหัวหน้าพรรคเองนะคะลงมาช่วยผู้สมัครนะคะหมายเลขหนึ่งเนี่ยหาเสียงกันอย่างคึกคักลงพื้นที่ไปทั่วทุกอำเภอเลยนะคะแล้วก็มีการ
ครับ อืม ครับ ครับ
ตั้งปราศัยหาเสียงใหญ่ด้วยก
ครับ ครับ
็ต้องบอกว่ามีมีพี่น้องประชาชนนะคะที่ นิยมชื่นชอบก็ไปให้กำลังใจแล้วก็
ครับ
ไปร่วมนะคะในในการปราศัยหาเสียงกันด้วยคึกคักเลยทีเดียวค่ะในส่วนของบ้านใหญ่เองซึ่งเป็นอดีตนายกเองเนี่ยนะคะเบอร์สองก็ลงพื้นที่ในการหาเสียงอย่างขมักเขม้นเลยเช่นเดียวกันนะคะไปตามตลาดนัดหรือว่าแหล่งชุมชนไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนก็เดินทางเข้าไปยังพื้นที่ซึ่งประชาชนเองก็ต้องบอกว่าให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันค่ะ
อืม ครับ ครับ อะ ช่วงสุดท้ายครับ ให้ได้เชิญชวนแล้วกันนะครับ แล้วก็สื่อไปถึงพี่น้องประชาชนในเรื่องของการเตรียมความพร้อม เวลาที่จะไปใช้สิทธิ์เตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ก็อย่าลืมนะคะพกบัตรประชาชนแล้วก็อยากจะให้เดินทางไปกันแต่ในช่วงเช้าๆเลยเพราะว่าในส่วนของสภาพอากาศเนี่ยเรานิ่งนอนใจไม่ได้อย่างวันนี้ก็มีฝนเทลงมานะคะในช่วง
ครับ
ประมาณช่วงบ่ายนะคะฝนเทลงมาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นท่านประธานกกตเองก็กังวลเช่นเดียวกันในส่วนของคูหาต่างๆก็ให้เจ้าหน้าที่ได้เตรียมความพร้อมรองรับเรื่องของฝนที่จะตกด้วยนะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนอย่างที่บอกเลยค่ะว่าอย่าประมาทอย่าไว้วางใจว่าเดี๋ยวใกล้ๆนะคะเวลาค่อยออกไปก็ได้อยู่ใกล้บ้าน
ครับ
ไว้วางใจไม่ได้แล้วเพราะว่าบางทีฝนฟ้าไม่เป็นใจอาจจะตกลงมาแล้วทำให้เราพลาดที่ต้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะคะของการเป็นประชาธิปไตยนะคะครั้งนี้ก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะพรุ่งนี้ออกจากบ้านกันนะคะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิการีบไปลงคะแนนเลยค่ะ
ครับ อ่า เดี๋ยวมีความคืบหน้าคงรบกวนสักครั้งหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ